โอ้
ตั้งกล้องบ่ทัน
ทำอยู่แต่ว่ามันครบแปดอยู่วะ
หึ
มันบอกครบแปดนะ
อืม
ครับสวัสดีครับนี่ก็กำลังกินข้าวเที่ยงกันอยู่เด้อ FC ครับวันนี้ก็ จัดงานบุญเนาะงานบุญเลี้ยงพระนะครับ จัดงานบุญเลี้ยงพระ ครับแล้วก็กำลังกินข้าวกันอยู่ครับ ดูของกินวันนี้เยอะแยะเลยนะครับ โอ้ย
อืมดูของกิน
ฮะ
เหงื่อออก
อืม
<laughs> ลืมถ่ายกล้องมา <laughs> อะไรเนี่ย
ไหล ไหลไหล กินเลย FC แห้งให้กินเอาให้อิ่มเลย
เด้อ
FC แห้งบอ
แกงหวาย แกงหวายเด้อค่ะ อือหือ
ครับวันนี้ก็แม่ผู้ใหญ่ก็จะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวอีกนะครับ วันนี้นะครับ ถ้า ใครจะไปบ้านแม่ผู้ใหญ่นะครับ ถ้าใครอยากก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่บ้านแม่ผู้ใหญ่นะครับแม่ผู้ใหญ่เลี้ยงครับ โน่นนะครับ แม่ผู้ใหญ่ แม่ผู้ใหญ่บอกแล้วนะครับ มีน้ำด้วยครับ มีน้ำด้วย โอ้อันนี้ก็ใช้มือจับมาก็เลย เดี๋ยว FC ก็ตาลาย
แตงโมล้างปาก
อ้าว ยกถ้วยเลย <laughs> ตูมตามยกถ้วยเลย
ล้างปากได้ไหมเนี่ย
อันนี้ก็ได้
อืม
แม่ผู้ใหญ่เป็นเจ้าภาพนะครับ วันนี้ ครับวันนี้ก็แม่ผู้ใหญ่เป็นเจ้าภาพนะครับ วันนี้ครับ ก็
ยาหนิง
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะครับ
ขนมจีนน้ำยาเหลือเยอะไหม
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะครับ
สักถุงเนี่ย
จะชุดแน่บ่
ชุดเดียวชุดเดียว
เอาเลยอยากอะไรเอาเลย ครับ วันนี้ก็นู่นก็น้ำด้วยนะครับ เลี้ยงน้ำด้วยนะครับ นี่ก็เสือพาไปยกมาอยู่นะครับโน่นโน่น เดี๋ยวจะไปกินน้ำทางโน้นน่ะ
อร่อยบอ
เออ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
อร่อยครับ อร่อยมามา
กินแล้วกินแล้วกินแล้วเนี่ย
เอาเลยข้าวนะข้าวเยอะแยะ
โอ้ยผู้ใดสิตักเอาเขาเนาะผู้ใดเอาเขาบ้านนี่มาเด้อ เดี๋ยวข้าวก็มีข้าวก็มี
เอา เอาห่อไปผัด
เดี๋ยวเอาออกไปให้เพิ่นตักก่อนผู้ใดสิเอาข้าว
ครับครับอ่ะ แพ้บ่ ไหวไหม
ไปทางโน้น
ไปไป
ครับแล้วก็กินข้าวเที่ยงกันอยู่นะครับ วันนี้นะครับ แม่ผู้ใหญ่เป็นเจ้าภาพนะครับ ก็เจ้าภาพจงเจริญนะครับ ก็ทุกๆคนด้วยนะครับ ทุกๆคนก็เจริญนะครับ ขอให้ทุกคน ทั้ง ชาวบ้านและยูทูบเบอร์แล้วก็FC นะครับ ขอให้เจริญเจริญกันทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ครับวันนี้ก็นี่อาหารก็เพียบเลยนะครับ อาหารเพียบกินไม่หมดเลยนี่ ขนาดกินเป็น10คนนั่นเนี่ยยังเหลืออยู่นี่ <laughs>
กินแกงหวาย
มันก็
แกงหวายแซ่บๆนะ
ครับ แม่นี่บอกว่าแกงหวายแซ่บแซ่บครับ
แกงหวายใส่กระดูกหมู
นี่ไม่กินถ้วยอื่นเลยนะครับ กินแต่แกงหวายถ้วยเดียว <laughs>
ว่าถ้วยอื่นมันหมดแล้ว
ถ้วยอื่นถ้วยอื่นมันหมดแล้วครับก็กินถ้วยนี้ ครับอันนี้ก็แกงหวายนะครับนี่อ่อมหวาย
แล้วก็กินเป็นอยู่อย่างเดียวเนี่ย
ครับอันนี้ก็แกงหวาย โอ้ย FC ครับแล้วก็ลุงหว่างก็กินไปด้วยคุยไปด้วยนะ กินไปด้วยคุยไปด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าคุย เดี๋ยวถ้าคุย นานๆนะ ก็ลุงหว่างก็ จะสำลักนะจะสำลักข้าว <laughs> ครับเอาคลิปก็เอาเท่านี้ก่อนเนาะ ครับขอบคุณมากครับ FC นะครับที่มาชมนะครับที่มาชมมาทักทายลุงหว่างนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เอาอันนี้นะ